สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะฮะก็มาแบบพอดแคสต์นะครับไม่ได้เจอหน้าค่าตากันอย่างหลายคลิปแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้โผล่หน้ามาทักทายเพื่อนๆทุกคนกันสักหน่อยเนาะสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมการแข่งขัน MotoGP นะครับไม่ต้องถามหานะฮะเพราะว่าจะไปเจอกันนู่นนะครับที่วันที่ 20 ก็คือที่เดิมที่เก่าฮะที่มิซาโนในอิตาลีครับ แล้วก็จะมีแต่F1 นะครับฟอร์มูล่าวันที่อาเซอร์ไบจานนะใครที่เป็นคอ F1 อยู่รอมา 2 สัปดาห์นะครับพักก็มาเจอกันนะฮะก็ไปติดตามผมได้นะครับใน YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับฝากด้วยนะช่อง F1 Thailand นะครับก็จะคุยแต่เรื่องของ Formula 1 เพียวๆเลยนะครับตรงนั้นนะฮะเอาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะหยิบยกเรื่องราวของมิชลินนะครับผู้สนับสนุนยางนะครับบริษัทยางสัญชาติฝรั่งเศสเนี่ยที่ส่งยางให้กับนักแข่ง MotoGP ทุกค่ายทุกคนทุกทีมเนี่ยได้ใช้งานเนี่ยวันนี้มีข่าวดีของมิชลินตามจริงต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของนักแข่งทุกคนจะดีกว่านะฮะแทบจะทุกคนแหละครับเพราะว่า มิชลินเขาได้เอายางตัวใหม่นะมาให้นักแข่งทุกคนได้ทดสอบทดลองในช่วงการ test รถในมิซาโน่นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองเป็นยางหน้าตัวใหม่ครับ คือตัวใหม่แบบ all new เลยนะครับ all new เลยทีนี้ปรากฏว่าเอามาทดสอบอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ยาวนานนักเนี่ยนะครับรวมๆครึ่งชั่วโมงสำหรับบางคนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาด นั่นก็เพราะว่านักแข่งแทบทุกคนนะครับให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าประสิทธิภาพศักยภาพคุณสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างมันตอบโจทย์มันดีงามมากๆเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวดีของนักแข่งทุกคนนะ คือทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า MotoGP ในยุคนี้เนี่ยมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนแบบว่าเราตกใจนะครับ สถิติบางสถิติเนี่ยเราคิดว่าสถิตินี้น่าจะยืนระยะอยู่ยาวนานหรือว่าคิดว่ามันก็น่าจะเร็วพอเกินพอแล้วนะฮะแต่บางทียังไม่ถึงรอบ qualify เลยคือส่วนมากการ qualify นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่เร็วที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Q1 Q2 ส่วนมากจะเป็น Q2 แหละ จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเอามาเป็นสถิตินะครับ มันจะเป็นสถิติเป็น all time lap record นะครับ เป็น best pole สถิติเนี้ยนะฮะ แต่ทุกคนได้เห็นบางสนามนะมันเร็วตั้งแต่รอบ PR นะครับในช่วงบ่ายของวันศุกร์อะ รอบที่จะแย่งกันเข้า Q2 นั้นบางทีทำลายสถิติไปเรียบร้อยแล้ว โอ้มันสาหัสขนาดนั้นหนจริงครับใช่ฮะ ศักยภาพของรถเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนั่นหมายความว่า เรื่องของศักยภาพของอย่างอื่นนะครับมันก็ต้องแบบว่าเพิ่มตามไปด้วยนะครับที่ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับค่ายรถหลายอย่างละแต่ในหนึ่งในนั้นก็คือเป็นยาง แล้วยางก็จะมีส่วนสำคัญด้วยเพราะว่ามันจะเป็นส่วนเดียวเท่านั้นนะครับในตัวรถที่ลงไปสัมผัสกับพื้น เป็นส่วนเดียวจริงๆฮะอันนี้เราไม่นับเรื่องของการวิจัยกรวดวิจัยอะไรนะอันนี้เอาถึงแบบว่าการใช้งานปกติ ถ้าเกิดว่ารถมันเร็วขนาดนี้แรงขนาดนี้แล้วยางมันเอาไม่อยู่ในที่นี้หมายความว่าการยึดเกาะมันก็ไม่มีได้เพียงพอนะครับเพื่อที่จะทำให้การหยุดรถเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าจะไปหวังพึ่งเบรกอย่างเดียวนะ หรือแม้กระทั่งว่าถ้ามันแรงมันเร็วอัตราเร่งมันฉุดกระชากได้ขนาดนี้เนี่ย มันก็จะต้องแบบว่าทนนะครับกับแรงที่มันแบบว่าจะบิดลงไปนะครับที่ล้อสัมผัสกับพื้นเนี่ย แล้วก็เร็วขนาดนี้แรงขนาดนี้นะฮะมันจะบริโภคยางมันจะกินยางยางมันจะยืดอายุการใช้งานได้แค่ไหนเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางมิชลินเองก็จะต้องวิ่งตาม วิวัฒนาการนะครับของเครื่องยนต์ของรถเนี่ยให้มันทัน บางฤดูกาลก็อาจจะเห็นโดนบ่นโดนอะไรบ้างในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะค่อยๆเก็บข้อมูลเก็บอะไรกันไปเพื่อที่จะมาถมให้มันเต็มเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาที่ถูก complain มา ไม่ว่าจะเป็นจากทางนักแข่งหรือจะจากทางไหนก็แล้วแต่นะฮะที่บอกกันมาซึ่งนะครับในฤดูกาลนี้สิ่งที่เรียกว่านักแข่งเขา อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคอยู่นะฮะนั่นก็คือเรื่องของ อุณหภูมิของยางครับที่มันแปรผันเร็วซะเหลือเกิน มันไม่ได้มาเพราะว่าเฮ้ยทำไมสนามนี้มันเย็นมันเลยลื่นสนามนี้มันร้อนมันก็เลยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะฮะมันเป็นเพราะว่าการที่ไปวิ่งตามนักแข่งอีกคนนึงนะฮะไปวิ่งตามคันข้างหน้าเนี่ยวิ่งอยู่หลายรอบนานเกินไปแล้วมันแซงไม่ได้สักทีนะฮะบางสนามก็แซงกันยากเหลือเกินเอาอย่างมิซาโน่ก็ได้นะฮะก็มีหลายเคสนะครับที่ ต้องรอเนิ่นนานมากกว่าจะแซงกันได้อย่างเงี้ย แล้วการที่จะต้องไปแช่อยู่ในระยะที่มันใกล้กันเกินไป ก็อยู่ประมาณตั้งแต่ 0.1 วินาทีนะครับไปจนถึงประมาณ 0.5 เนี่ย 0.4.5 เนี่ยอันนี้ถือว่าใกล้นะฮะ พอใกล้ในระดับนี้เนี่ยมันก็จะคันหลังนะฮะที่วิ่งตามเนี่ยก็จะได้รับ ลมร้อนหรือว่าเราเรียกภาษารถแข่งว่าเป็น dirty air ก็คือมันเป็นไอเสียที่พุ่งออกมาจากท่อไอเสียหรือว่าพุ่งออกมาจากเครื่องแล้วมันก็จะถูกลมเนี่ยตีพัดเข้ามาโดนส่วนหน้าของรถที่วิ่งตามอยู่นะฮะคันข้างหลังเนี่ย มันก็จะวิ่งมาตีกับยางสัมผัสยางก่อนอย่างอื่นเลยนะฮะมันจะโดนยางหน้าเลยแล้วก็โดนจานเบรกโดนปั๊มเบรกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ คือถ้าเกิดว่าวิ่งแป๊บเดียวไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าไปวิ่งสัก 4-5 รอบหรือว่าเกินนั้นไปอย่างเงี้ยแล้วมันแซงไม่ได้สักทีเนี่ยมันจะมีปัญหาครับ ก็คือมีปัญหายังไงบ้างล่ะฮะก็คืออุณหภูมิยางมันจะพุ่งขึ้นสูงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปมีผลกับแรงดัน นะครับคือนอกจากแรงดันเนี่ยมันไปมีผลกับเรื่องของศักยภาพของเบรกด้วยนะฮะยางร้อนเนี่ยถ้าร้อนเกินไปเบรกก็จะไม่อยู่นะ หมายถึงว่ากริปยางไม่ให้เบรกไม่อยู่หมายความว่าประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยจะด้อยลงเพราะว่ากริปยางหรือว่าหน้าสัมผัสของยางกับพื้นเนี่ยนะครับมันก็จะลื่นเกินไปนะฮะคือยางมันจะสึกเร็วด้วยนะในส่วนหนึ่ง ยางมันจะ drop เร็ว แล้วมันก็จะทำให้จานเบรกปั๊มเบรกเนี่ยร้อนและทำงานยากขึ้นนะฮะ และที่สำคัญก็คือเรื่องของแรงดันนะครับที่ หลายๆคนโดนบทลงโทษนะทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าปีนี้ก็หลายคนนะครับอย่างมาร์ค มาร์เกซเองก็ยังเคยโดนเลยนะฮะในสเปนน่ะ ยังเคยโดน ก็โดนบทลงโทษเนี่ยก็จะโดนปรับไปนะครับถ้าวันอาทิตย์เนี่ย16 วิเลยนะ ถ้าโดนวันเสาร์เนี่ยนะครับบวกไป8วิ คุณวิ่งมาเท่าไหร่ก็จะบวกเวลาคุณไปนะครับ8วิถ้าเกิดว่ามีคันข้างหลังวิ่งตามมาไม่ถึง8วิเนี่ยเรียบร้อยนะครับคุณก็อันดับคุณก็จะหายไปเลย นะวันอาทิตย์หนักเลยครับ16วินาทีแทบจะไม่ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียว ซึ่งนะครับก็จะโดนในเรื่องตรงนี้กันเยอะนะฮะโดนในเรื่องของ ลมแรงดันลมยางเนี่ยมันก็จะแปรผันมันก็จะหายไปกับอุณหภูมิกับการแซงกันยากอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับโจทย์หลักของมิชลินเนี่ยก็เลยทำมาในรอบนี้เนี่ยโฟกัสไปที่ในเรื่องของ ทำให้มันเรียกว่าแก้ปัญหาในเรื่องของแรงดันลมยาง คือสามารถที่จะวิ่งนะครับด้วย อาจจะโดน dirty air แล้วโดนความร้อนเนี่ยแล้ว แรงดันลมยางมันไม่แปรผันเร็วเกินไปมันไม่เพี้ยนเร็วเกินไป ไม่ใช่ว่าตอนแรกเนี่ยเติมมา19นะฮะอ้าวพอแข่งเสร็จปุ๊บลดลงมาเหลือ 17.5 อย่างนี้ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันก็ต้องตรงนี้แล้วก็เรื่องของการยึดเกาะเรื่องของกริปยางความหนึบนะฮะที่เป็นโจทย์นะครับดูเหมือนว่าคุณสมบัติของยางมิชลินในตัวใหม่เนี่ยมันจะเบากว่านะครับ คือเอาเส้นต่อเส้นมาเทียบใส่กันเนี่ยกับยางตัวปกติปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือจะมีน้ำหนักที่เบากว่า นะฮะ เบากว่าแต่ feedback จากนักแข่งที่บอกมาเนี่ยบอกว่ามันหนึบขึ้น ก็คือสามารถที่จะเรียกว่าไปได้แบบว่าเกิน limit ที่เคยไปได้นะฮะเอาง่ายๆว่าถ้ามันเกิน limit มันก็จะล้มมันก็จะมีอาการมีอะไรนะครับส่วนหน้าสูญเสียส่วนหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่นี่ก็คือนักแข่งเขาบอกว่ามันหนึบขึ้นนะครับมันตอบสนองได้ดีขึ้นตอบสนองในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าตอบสนองในอัตราเร่งครับ อัตราเร่งก็คือถ้าเกิดว่ายางมันศักยภาพไม่ดีพอเนี่ยเวลาที่นักแข่งก็เปิดคันเร่งเนี่ยมันจะไม่มีการยึดเกาะบางท่านอาจจะงงว่าเอ้าการยึดเกาะมันไปมีเฉพาะตอนเข้าโค้งตอนเอียงตัวอย่างเดียวไม่ใช่หรือ ตอนเบรกอย่างเดียวไม่ใช่หรือตอนเปิดคันเร่งมันต้องอาศัยการยึดเกาะด้วยหรือต้องอาศัยครับ ก็คือถ้าเปิดคันเร่งหนักไปแล้วเนี่ยถ้ายางไม่มีประสิทธิภาพพอเนี่ยยางมันก็จะลื่นมันก็จะปัดจะอะไรโอเคจริงอยู่ครับว่าปัญหาตรงนี้ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับยางทั้งหมดนะฮะยังเป็นปัญหาในเรื่องของแชสซีในเรื่องของ swing arm ในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างนะครับประกอบกันไปเนี่ยแต่ยางก็มีส่วนเหมือนกันฮะ ดังนั้นที่นักแข่งบอกว่าตอบสนองได้ดีก็คือในตรงนี้นะครับก็คือ ตอบสนองในเรื่องของการเอียงในโค้งนะครับสามารถที่จะมีความมั่นใจยิ่งขึ้นเบรกก่อนที่จะเข้าโค้งเนี่ยรถก็อาการแบบว่าอาการนิ่งขึ้นนะครับว่าไม่ได้อาการโคลงเคลงโคลงเคลง เหมือนเทียบกับของเดิมนะแล้วก็ออกจากโค้งมาเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดคันเร่งได้รวดเร็วทันใจได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่มีอาการล้อหมุนส่ายท้ายปัดอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่นะครับทางนักแข่งเองฟรานเชสโก บัญญายาเองตอนนี้มีหลายคนนะฮะก็บอกว่ามันก็มีปัญหาอยู่บ้างนะฮะแต่มันเป็นปัญหาเรื่องของ มันเหมือนมันขับยากขึ้น เหมือนมันคุมยากขึ้น คือภาษาบ้านๆคล้ายๆว่า มันจะดูหนักดูอะไรขึ้นในมันพลิกยากขึ้นในโค้งที่เป็นโค้งต่อเนื่องอย่างเงี้ยโค้งชิเคนอย่างนี้ก็ได้นะครับโค้งแบบปึ๊บปึ๊บต่อเนื่อง เปลี่ยนทิศทางกันอย่างรวดเร็วกระทันหันอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนว่า มันจะต้องออกแรงเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งนะครับตรงนี้ทางมิชลินเขาออกมาบอกว่า ยางตัวนี้มันจะต้องรอนะ ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วคุณจะใส่เลยนะครับคือ ประสิทธิภาพมันจะเกิดขึ้นแบบเต็มที่ 100% เนี่ยมันจะต้องผ่านไปประมาณ 2-3 รอบว่าอย่างนั้นนะครับดังนั้นนะฮะเมื่อได้เห็นคำเตือนจากมิชลินในแบบนี้นักแข่งนะครับเอาไปใช้งานเนี่ยซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเขาจะให้เอาไปใช้เมื่อไหร่นะอาจจะเป็นในสัปดาห์ต่อไปที่การแข่งขันเลยหรือเปล่าหรือยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะฮะก็จะต้องรอก็ต้องตระหนักในใจนะฮะว่า ถ้าจะเค้นในช่วงแรกๆเนี่ยจะต้องเค้นแบบระวังนะเพราะว่าช่วงแรกมันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางตามที่มิชลินเขาแจ้งเขาบอกกันมาใช่ไหมฮะทุกคนมันเข้าทางทีมไหนคงไม่มีหรอกว่าเข้าทางทีมไหนนะผมว่ามันน่าจะเข้าทางทีมไหนเป็นพิเศษยังไม่มีหรอกผมคิดว่ามันน่าจะเข้าทางหมดแล้วเพราะว่า ดูทิศทางแล้วนักแข่งแทบจะทุกค่ายทุกทีมนะครับคือชื่นชอบมัน นะชื่นชอบใน ศักยภาพที่ทางมิชลินก็จัดสรรมาให้แต่นะครับสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็คือถ้าการวิ่งแบบยาวๆมันจะเป็นไปยังไงเข้าใจว่าการทดสอบการ test เนี่ย ก็วิ่งยาวๆในส่วนหนึ่งแล้วแหละครับแต่มันก็คงจะไม่วิ่ง run เดียวแบบ20กว่ารอบหรอกนะผมคิดว่าไม่น่าจะมีขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นก็คงจะรอนะครับว่า มันจะดีขึ้นตามที่เบื้องต้นที่กล่าวมากันหรือเปล่านะคืออย่างที่บอกไปนะว่าการที่เกิดเขาเรียกว่าการทำผิดกฎกติกาเรื่องของแรงดันลมยางเนี่ยบางทีเราก็เห็นใจนักแข่งนะ เราเคยคุยกันไปหลายครั้งนะครับบางท่านก็สงสัยว่าพี่ปุ้ยครับทำไมไม่ให้ใช้สูตรใครสูตรมันไปเลยล่ะ จะมากำหนดทำไมอะไรอย่างนี้ไงมิชลินเขาก็ให้เหตุผลว่าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นเหตุผลในด้านความปลอดภัย เขาเนี่ยทดสอบทดลอง มาแล้วนะครับว่าไอแรงดันเท่านี้นะครับมันถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ มาตรฐานของความปลอดภัยที่เขารับได้ ถ้าปล่อยให้เติมตามอำเภอใจเนี่ยมันจะเกิดเหตุขึ้นมามันจะเป็นยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยกลายเป็นว่า จะต้องแบบว่าทำเหมือนกันหมดนะฮะเลยมีว่าบางคนทำไมไม่เป็นไม่เจอปัญหาบางคนทำไมเจอมันเป็นอย่างนี้ฮะในส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความเรื่องของการถูกลงโทษเรื่องของแรงดันลมยางเนี่ย คือเอาจริงๆเนี่ยนักแข่งทีมงานนั่นแหละทีมงานเนี่ยเขาทราบแหละฮะเขาทราบ เข้าใจเป็นอันดีนะครับว่าเติมเท่านี้ มันจะเสี่ยงเติมเท่านี้มันจะไม่เสี่ยงแต่ครับมันเป็นไปแบบนี้เขาเลือกที่จะเสี่ยงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลือกที่จะเสี่ยงเนี่ย คือถ้าเกิดว่าไปเติมตามสเปคที่กำหนดที่เผื่อๆไว้ให้มันไม่โดนเนี่ย บางทีการยึดเกาะฮะมันเกี่ยวกับการยึดเกาะ นะครับมันเกี่ยวกับการยึดเกาะเขาก็ต้องการการยึดเกาะที่ดีเขาต้องการศักยภาพที่ดีแต่เขาก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงว่า อุณหภูมิมันจะร้อนเร็วพอมันร้อนเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้แรงดันลมยางมีโอกาสที่จะเรียกว่าน้อยลงกว่าปกติหลังจากแข่งขันกันเสร็จแล้ว ตรวจวัดออกมาเนี่ยนะครับดังนั้นก็เห็นนะฮะว่ามีบทลงโทษมีอะไรกับนักแข่งเนี่ยก็ เอาจริงนะแทบจะสนามเว้นสนามแหละผมว่าฮะแต่มิซาโน่เนี่ยอาจจะยังไม่มีนะครับมีแค่เรื่องของ track limit ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับโดยตรงกับในเรื่องนี้กันนะทุกคนเอานะครับก็อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีงามหล่ะกับนักแข่งทุกค่ายทุกคนเพราะว่ามันหมายรวมถึงความปลอดภัยด้วยนะฮะมันไม่ได้จะมาพูดถึงแต่ว่าจะแซงกันง่ายขึ้นจะเร็วจะมันเร้าใจจะสะใจอย่างเดียวนะครับเป็นในเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่ายางยึดเกาะดีก็ส่งผลให้นักแข่งสามารถที่จะ save อันตรายได้กว่ายางที่มันลื่นนะครับยางมัน จะทนหรือเปล่าแค่ไหนตรงนี้ก็ยังไม่ทราบยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้ทดลองวิ่งแบบแข่งขันกันแบบหวดสุดๆเหมือนกันแต่ถ้ามาในแบบนี้มาในทิศทางบวกนี้ผมก็ดีใจกับนักแข่งกันด้วยนะครับว่าจะเป็นไปยังไงนะครับประเด็นสุดท้ายที่ผมจะเล่าเกี่ยวกับมิชลินนะครับเผื่อไว้เผื่อบางท่านสงสัยว่าพี่ปุ้ยครับมิชลินก็อยู่กับ MotoGP มายาวนานตั้งแต่ปี 2016 ไปแล้วเนี่ยนะฮะคือ <coughs> จะอยู่ไปถึงเมื่อไหร่ สัญญาของมิชลินเนี่ยเพิ่งต่อไปนะครับดังนั้นเราน่าจะได้เห็นมิชลินเนี่ยก็คือหลังปี 2026 ครับ เราจะได้เห็นพร้อม generation ใหม่ไปนู่นละฮะ ก็ ถ้าหมายถึงว่าคำว่าได้เห็นหมายความว่าถ้ามิชลินจะอยู่ต่อก็จะต่อสัญญาใหม่ แต่ถ้าจะไม่อยู่ก็ต้องมีค่ายนะครับมา ประมูลแข่งกันนะครับว่าใครจะได้จัดสรรตรงนี้กันไปซึ่งมองดูแล้วมันก็ยากเหมือนกันนะครับตรงยากตรงไหนล่ะก็ยากตรงที่ว่า MotoGP มันก็ต้องลงทุนสูงนะฮะในการผลิตยางผลิตอะไรเนี่ยแล้วค่ายอื่นเขาจะใจกล้าไหม มันไม่ได้มีแต่เพียงว่าคุณทำได้คุณทำไม่ได้อย่างเดียวนะฮะมันมีในเรื่องของ โอเคละถ้ามาเนี่ยคุณจะต้องเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยหมดเลยในวันที่รถมันพัฒนาขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะต้องไปจ่ายไปไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งก็เยอะพอสมควรเนี่ย ดังนั้นก็เลยอาจจะไม่มีใครที่กล้าพอนะครับที่จะมาตรงนี้ มิชลินก็จะกลายเป็นไม่มีคู่แข่งโดยปริยาย อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่มันก็ไม่แน่ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเป็นเรื่องของธุรกิจมันเป็นเรื่องของเม็ดเงินพอสมควรละ ก็อย่างใน Moto2 นะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ Pirelli นะครับในปีนี้ ทั้งที่ผ่านมาก็ใช้ดันลอปเนี่ยมาเนิ่นนานนะฮะแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนมาใช้ Pirelli นะครับ เป็นปีแรกในปีนี้ก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นไปยังไงนะฮะก็แต่ใดๆแล้วก็ตามผมว่าในปีนี้มิชลินก็ทำได้ดีนะทำได้ดีครับแม้จะมีในเรื่องการโดนบ่นอยู่บ้างถ้าเทียบกับศักยภาพประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าก็ยังคงโอเคนะครับน่าปรบมือให้อยู่นะฮะสำหรับ การผลิตยางการ support ยางในตรงนี้แต่นะครับถ้าเข้าสู่โซนเอเชียเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับมิชลินแล้วกันหวังว่าจะทำยางที่มันตอบสนองกับทุกการใช้งานในความแตกต่างของ track ถ้าเอเชียเนี่ยเราทราบดีใช่ไหมครับว่าจะมีความแตกต่างอย่างบางสนามเนี่ยอาจจะเสี่ยงกับการเจอฝนเจออะไร บางสนามก็อาจจะมีฝุ่นมีลมแรงอย่างเงี้ยบางสนามอุณหภูมิร้อนจัดร้อนจ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่มิชลินเขาก็จะต้องมาว่าเตรียมคิดค้นนะครับเพื่อที่จะ ผลิตยางที่มันสามารถใช้งานได้จริงในทุกสภาพความเป็นไปในแต่ละสนามกันไปนะครับทุกคนโอเคครับนี่คือเรื่องที่นำมาฝากนำมาเล่ากันผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ support กันนะครับที่ติดตามกัน แม้จะมีเกมการแข่งขันหรือไม่มีก็ตามเนี่ยนะฮะทุกคนก็รู้สึกอบอุ่นใจนะครับทุกคนที่ทักทายผมมาที่คอมเมนต์มาบางท่านก็อาจจะได้ตอบทันทีบางท่านก็ไม่ได้ตอบเลยหรือว่าหายไปมาตอบช้าตอบเร็วก็ไม่ต้องน้อยกันนะครับทุกคนถือว่าขอบคุณจากใจนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่มาช่วยสั่งซื้อสินค้านะครับที่ผมโพสต์ไว้ทุกลิงก์แหละนะทุกคลิปแหละครับในลิงก์เนี่ยฮะเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปสนับสนุนผมได้นะครับใครที่สั่งซื้อของจาก Shopee อยู่เนี่ยนี่คือช่องทางนะครับก็มีสินค้ามากมายที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยู่ในคอมเมนต์ปักหมุดลองไปเลือกดูนะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับดูแลรักษาตัวเองรักษาสุขภาพกันด้วยผมเห็นหลายๆพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมฝนตกกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องทางเหนือก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับแล้วเจอกับผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ